เริ่มได้ไหมเนี่ยเริ่มได้ยัง
ครับ
เริ่มนะเริ่มได้ไหมคะ อ่ะ
ปีนี้กับ Be On Cloud
ครึ่งปีหลังเราจะแบบได้เห็นอะไร จึ้งๆมั้งคะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าปีที่แล้วอ่ะผมว่าหลายๆคนก็รู้แหละว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นจุดที่ผมต้องเรียนรู้กับวงการ การที่ต้องทำงานในวงการให้มันเข้าใจในทุกมุมอะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตและเรื่องของการบริหารความรู้สึกของทั้งแฟนๆก็ partner แล้วก็ทีมงานผมใช้เวลา1ปีในการจัดการทุกอย่างกว่าจะถึงวันนี้เพราะฉะนั้นปีนี้จริงๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือ 4 Minutes ที่กำลังจะแถลงข่าวเย็นนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมว่าเป็น Be On Cloud มากๆที่สุดคือ เรา เรียกว่าอะไรอะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ผม เห็นภาพชัดขึ้นว่าเราคือใครครับแล้วเราควรทำอะไรเราควรจะมีใครในชีวิตที่พากันไปยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็จะเห็นจากผลงานที่ผ่านๆมามันยังมีความ ไม่ชัดเจนในบางจุดนะครับวันนี้ผมว่าผมชัดเจนที่สุดแล้วก็เลยเกิดงาน The Next Altitude ขึ้นมางั้นปีนี้คุณจะเห็น 4 Minutes ก่อนส่วนเรื่องชายยังมีอยู่ครับชายยังมีอยู่แต่มีการปรับเปลี่ยน เป็นการเรียกปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งที่เราจะทำให้มันเข้าถึงคนมากขึ้นเพราะว่าเรารอได้รับโอกาสไปแล้วจริงๆถ้าจะทำเลยตอนนี้มันพร้อมมาแล้วผมเขียนบทเสร็จแล้วแต่ผมรื้อใหม่เพราะผมอยากให้มันถึงใจคนจริงๆนะครับก็จะได้เจอกันชายนี่ก็คือปีหน้า แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่
ที่เห็นบอกว่าเห็นตัวเองชัดขึ้นก็คือเห็นอะไรบ้างที่เรารู้แล้วว่าเราจะพุ่งไปตรงเนี้ยพุ่งอันเนี้ย
คือแน่ๆก่อนว่าองค์กรมันใหญ่ขึ้นมากครับแล้วก็เราอยากจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของวงการบันเทิงเราอยากสร้างสรรค์งานบันเทิงที่คำว่าบันเทิงคือสนุกตอนนี้เราก็ไร้กรอบแล้วก็แต่อ่อนน้อม คือที่ผ่านมาผมอาจจะแบบมาจากการที่ไม่ได้เตรียมตัวมามันก็เหมือนแบบ KinnPorsche มันเหมือนแบบตุ้มจุดพลุแล้วมันมีหลายอย่างที่เราก็รับมือไม่ถูกเหมือนกันนะครับในฐานะที่ผมไม่ได้เคยต้องมาตอบสื่ออะไรอย่างเงี้ยผมคุยกับตัวเองซะส่วนมาก จนตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอเคผมนิ่งพอนิ่งปุ๊บแบบความคิดอะไรมันก็สนุกอย่างที่เห็นพอไปคุยกับใครทุกคนก็พร้อมทำงานกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสื่อก็พร้อมจะ support ผมก็รู้สึกว่าวันนี้ผม ใจนิ่งพอแล้วที่จะเดินต่อไปอย่างมั่นคงแล้วก็อยากจะอยู่ในวงการให้มันดีๆเป็นสิ่งดีๆของวงการครับ
อันนี้
กับการผลักดันเด็กๆตอนนี้
โอเค
เรามีจุด
โกมัน
โตมันคือใหญ่ขึ้น
โกมันใหญ่ขึ้นมา
มันต้องแยกเป็นหลายแบบอย่างที่เห็นนะหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมผมปล่อยน้องๆรุ่นแรกไปรับงานเองครับคือจริงๆทุกคนยังมีสัญญากับผมอยู่ หลายคนเนี่ยสัญญายังไม่หมดหรือแม้ที่ออกไปแล้วเงี้ยผมไม่เคยเอาสัญญามาบีบใครเลยครับคือผมแค่รู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสที่ดีอยากให้เขาไปเพราะเราไม่สามารถผลิตได้เยอะขนาดนั้นแน่นอนถ้าสมมติเราผมพยายามจะผลิตแล้วเอาแต่นักแสดงที่อยู่ในสังกัดเรามาเล่นนะบางครั้งบทมันไม่ได้เหมาะหรือว่าความสามารถของเขามันยังไม่ได้เหมาะกับบทนี้อะไรเงี้ยผมเลยเปิดโอกาสให้เขาไปรับงานเองโดยที่ไม่ต้องมาแบ่งอะไรให้ค่ายเลย คือเราคิดว่าเป็นแบบนี้ดีกว่าก็จะได้เห็นเกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมน้องๆเขาเริ่มไปรับงานเองหรือมีโอกาสอื่นๆคือเราแค่แนะนำแต่เราไม่ไปตัดอะไรจากเขาครับ แล้วก็ส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีโปรเจกต์อะไรมันจะพากันทำอะไรมันไม่ใช่ให้มารอเฉยๆคือผมไม่อยากจะให้คนมาอยู่ในสังกัดแล้วรองานครับเพราะว่าถ้ามีงานเราต่างคนต่างได้ด้วยกันโอเคแต่ณวันนี้ยังไม่มีคุณไปทำก่อนคุณไปทำสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องมีชีวิตเดินต่อไปคุณต้องมีรายจ่ายรายได้ต่างๆใช่ไหมฮะณวันนี้ผมเลยรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็จะเชิญกลับมาจอยกันเป็นโปรเจกต์
คืออย่างบางคนอาจจะหวงเด็กแต่เราใจกว้างมากเลย
ผมขออย่างเดียวคือจริงผมเป็นคนใจกว้างมากๆจริงๆนะ ใจกว้างมากๆจนหลายคนงงแต่ว่าขออย่างเดียวว่าอย่าโกหก แล้วก็คือการทำงานวงการบันเทิงอะครับคือมันไม่ใช่แค่ว่าคุณเข้ามาแล้วอยากดังพอดังเสร็จคุณก็ไปคือผมแค่อยากจะบอกว่าคุณต้องจริงใจกับมันจริงแล้วก็มันไม่ใช่แค่ผมอะสมมติวันหนึ่งใครที่จะเป็นที่ชื่นชอบอะ มันมีทั้งสื่อมวลชนมีทั้ง partner มีทั้งแฟนๆที่พาคุณไปวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นก็หวังว่าคุณจะไม่ลืมพวกเขาละกันแค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่ BE ON CLOUD ปลูกฝังเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าแค่เรื่องรายได้อะไรเงี้ยคุณเอาเลยเพราะว่าคือผมไม่ได้อวดรวยนะแต่ว่า ช่องทางการหาเงินหักค่าตัวเด็กอ่ะมันไม่ทำให้ค่ายรวยได้นะ
แต่ตอนนี้พี่ปอนเน้นผลิตเป็นหลักไหมคะทำโปรเจกต์
ยังทำจริงๆเราทำครบ loop ครับเพียงแต่ว่าเราโฟกัสสมมติว่าคนที่มีโปรเจกต์เนี่ยเราดูแลแบบโอเคมีอยู่ในสังกัดเต็มที่ส่วนคนที่ยังไม่มีโปรเจกต์เราปล่อยให้ไปทำงานของตัวเองแต่ถ้ามีโปรเจกต์เราก็เชิญกลับเข้ามาทำใหม่อย่างเงี้ยเหมือนกันแม้เป็นโยเกิร์ตกระแตคือผมว่าวิธีนี้ทำให้ทุกคนมีอิสรภาพแล้วเราก็ร่วมงานกับใครก็ได้ครับ
ไม่มีสัญญา
มีครับแต่ว่าไม่ใช่สัญญาที่ผูกมัดขนาดนั้น
เป็นสัญญาเป็นโปรเจกต์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ก็เป็นระยะเวลาสั้นๆแต่เพียงว่ามันก็อย่างที่บอกเวลาผมทำซีรีส์อะไรก็ตามมันจะไม่ใช่แค่ซีรีส์มันจะมีโชว์มีอะไรคือผมเป็นคนชอบทำโชว์อย่างที่เห็นเตะต่อยแล้วเราชอบเราก็รู้สึกว่าโอเคเราลองร่วมงานกันสักพักนึงแต่ถ้าใครที่ร่วมแล้วอยากจะไปทำอะไรของตัวเองมาบอกได้เลยผมยินดี
ในยุคนี้อะไรยากที่สุดอะคะคุณปอน
ผมว่าสำหรับผมอะคือจริง ๆแล้ว การเปิดใจของคนมันมีมากขึ้นเยอะแล้ว คือไม่งั้น ผมคงไม่มีที่ยืนอ่ะเพราะผมเป็นค่ายที่จริงๆไม่ได้ใหญ่มากครับ แล้วก็ดูแบบมีความคิดที่ฉีกๆแต่ณวันนี้คนเปิดใจเยอะแล้ว ผมว่าที่ยากที่สุดคือเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพคนทำงานวงการบันเทิง คือถ้าไม่ใช่นักแสดงเนี่ย รายได้ค่อนข้างจะต่ำ คือมันเป็นทั้งระบบ อันนี้ผมก็กังวลคือผมเวลาลงทุนซีรีส์เรื่องนึงผมอยากจะใช้เงินลงทุนที่เยอะคือมันไม่ได้เยอะแค่ขายภาพ คือ ผมว่าทีมงานทุกคนควรได้รับ รายได้ที่คุ้มนะวันนี้มันยังเป็นที่อย่างนี้อยู่ มันยังถูกซื้อทั้งที่ซีรีส์ไทยเนี่ยดังไประดับโลกนะครับ แต่ว่า ผมว่า budget มัน ยังทำให้ชีวิตดีกว่านี้ได้อะอยากให้แบบ อยากให้ช่วยกันนะครับแล้วคือเราไม่ได้ขอแบบว่าเอาเงินเพิ่มมาเพื่อผมจะรวยขึ้นแต่ผมอยากให้ ทีมงานทุกคนในกองเขามีชีวิตที่ดีขึ้นกินดีอยู่ดีไม่ใช่ทำงาน14ชั่วโมง16ชั่วโมงกินอาหารไม่อร่อย ทำแล้วเสร็จเช้ามาต้องมาใหม่อีกแล้วอย่างเงี้ยมันคุณภาพชีวิตมันไม่ดีมันจะทำงานบันเทิงได้ยังไงก็ที่ผมพูดมาตลอดผมว่าอันนี้คือติดข้อเดียวตอนนี้มันเปิดกว้างหมดแต่ถามว่าในความเปิดกว้าง ก็ยากเหมือนกันเพราะผมว่าตอนนี้ หลายๆผู้ผลิตเองก็มีปัญหาในเรื่องของ funding คือเงินลงทุนนะครับก็กังวลข้อนี้แต่ว่าโชคดีที่ผมก็ยัง funding ตัวเองอยู่มันก็เลยยังไม่ได้กระทบมาก
จริงๆหนทางที่เรามองอะค่ะมันน่าจะมี อะไรที่ดีขึ้นไหม ในอนาคต
อย่างแน่ๆที่ผมรู้สึกดีขึ้นคือมันมีโอกาสมากขึ้นแล้วก็เราสามารถทำซีรีส์ได้หลากหลายมากขึ้นแต่ก่อนมันก็อันนี้ไม่ได้อันนี้ห้ามอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ที่ประกาศจริงๆอ่ะเดี๋ยวถ้าได้ดูคอนเทนต์ มันจะกล้ามากอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยมันเหมือนสมรสเท่าเทียมอะครับ สมรสเท่าเทียมเนี่ยโอ้ยเรายินดีกันเยอะก็จริงแต่มีคนไม่เห็นด้วยก็เยอะแต่ผมไม่มองพวกเขาผิดนะเราอาจจะต้องค่อยๆทำไปเพราะวันนี้ซีรีส์วายถ้าย้อนกลับไปเราทำ KinnPorsche อะเราเป็นค่ายที่โดนด่าฉ่ำมาก ไม่ว่าจะเป็น love scene ความแรงความกวนผมโดนด่าทุกวันแต่หลังจากนั้นทุกคนก็ทำก็ไม่มีใครว่าผมรู้สึกว่าโอเคเรายอม ไปอาบเลือดก่อนก็ได้แต่ถ้ามันเกิดดีความเปลี่ยนแปลงให้ความสนุกคือมันมีจุดหนึ่งที่ผมมองว่าความสนุกมันถูกบีบรัดห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้เขาเรียกว่าจริยธรรมมันแน่นไปหมดอะแต่ความบันเทิงบางครั้งมันต้องไร้กรอบคือ เราดูคอนเทนต์ต่างประเทศได้เราต้องเปิดใจให้คอนเทนต์ไทยก็ต้องทำได้เหมือนกัน
แต่ด้วยความที่ KinnPorsche เรา ทำมาได้ worldwide แล้ว
ครับ
หลังจากนี้โปรเจกต์อื่นๆที่ตามมา กดดันไหมในฐานะคนทำเอง
ความคาดหวังก็มีตามมาไง
เออ
โอ้ ผมเคยอยู่จุดนั้นแต่ว่าณวันนี้ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยผมรู้สึกว่าผมสนุกมาก ถ้าผมยังสนุกอยู่ผมอยากทำต่อไปอ่ะผมยังอยากทำต่อโดยไม่ได้คิดอะไรทุกวันนี้แฟนๆ support เราเยอะคือต้องบอกว่า Be On Cloud โชคดีที่แฟนๆแข็งแรง แล้วก็ช่วยกันผลักดันแล้วก็สื่อเนี่ยเอ็นดูความแบบเนี้ยของค่ายเราเราก็ดีใจผมว่าแค่นี้มันก็เป็นจุดที่เราไม่ได้เริ่มที่ศูนย์แล้วเพราะว่าตอนทำ KinnPorsche เราเริ่มจากติดลบด้วยซ้ำนะครับมันก็มีแต่กำไรกับกำไรแล้วครับ
อัปเดตชายหน่อยค่ะว่าจะเปิดกล้องยังไงเมื่อไหร่
ใช่ตอนนี้มันรื้อบทใหม่ค่อนข้างจะเยอะครับคิดว่าเปิดกล้องต้นปีคือย้อนกลับไปอย่างที่บอกว่า ผมไม่อยากรีบ คือเราไม่สามารถผลิตเยอะๆได้ครับตอนนี้คือพอเรารื้อบทใหม่เนี่ยคือสำคัญที่สุดคือบทผมใช้เวลากับบทเยอะแล้วรู้ว่าบทร่างใหม่ตอนนี้ดีมากมันน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะเข้าถึงแล้วก็สนุกครับก็เลย ขอไปเปิดต้นปี ครับ
ที่ต้องรื้อใหม่เพราะอะไรอะคะมันติดตรงไหนเอ่ย
คือจริงๆแล้วพอเป็นพีเรียดมากๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ต่างชาติเขาไม่ได้เข้าใจ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าตอนผมทำแมนสรวงอะมันเป็นความชอบของเราแต่คือต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้มองว่า พีเรียดเข้าถึงได้คือยุคของเขาเนี่ยมันมีภาพให้คนเห็นเยอะแล้วคนก็รู้สึกว่าดูแล้ว relate แต่พอมันเป็นพีเรียดไทยอ่ะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจผมรู้สึกว่าเราดึงมาในยุคที่มีความไทยแต่ว่าคนยังเข้าใจอยู่หน่อยดีกว่ามันน่าจะไปได้ global มากกว่าสนุกมากกว่า ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะ
ครับ
insert ก่อนนะ
คะ
หน้ามันไหมครับเนี่ย
เติมค่ะ หนึ่ง
<laughs> ครับ
พี่โยต่อนะ พี่โย
สัมเยอะๆเลยนะครับคนนี้สัมเรื่องแฟนเก่าได้ด้วยนะครับ
โอ้
จริงจริงจริงเขาพร้อมตอบ
ชี้ทาง คุณพี่บอลค่ะ